Ha det bra. <laughs> พ่อใหญ่เลาสิไปกูนพี่น้อง กูนแคมปิ้ง เลาสิไปกวาดหิมะออกจากกูนแคมปิ้ง ตอนแรกเลาบ่ได้คิดว่าเลาสิไป ไปมื้อนี้แล้วก็คืนนี้ด้วย เลานั่ง เลานั่งอยู่หน้าทีวีกับนาง นั่งไปนั่งมา เลาก็ว่าเลาสิไปกวาดไอ้หิมะออกจากกูนว่าซั้น เอาไปเอามาเลาไปเลย <laughs> สองทุ่มเดะเนี่ย ปกติพ่อใหญ่เพิ่นสิ เพิ่นสิบ่มักขับรถตอนกลางคืน สองทุ่มเลาก็ขับรถไปกูน ขับรถจากบ้านไปถึงกูนแคมปิ้ง เมือง เมือง เมืองกูนแคมปิ้งก็ประมาณห้าชั่วโมงพี่น้อง ขับไปฮอดนั่นก็ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งนี่ล่ะ สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ประมาณตีหนึ่งเลาไปฮอด เลามื้ออื่นเช้าเลาก็สิกวาดหิมะ กวาดเสร็จเลาก็สิขับรถกลับว่าซั้นเดะ อีนางบอกเอ้ย เธอคือมานะคักเนาะว่ะ <laughs> นี่สองทุ่มเด้บรรยากาศสองทุ่ม มืดตึบเลย อีนางบ่ได้ไปนำเพราะว่าเฮ็ดงานเนาะค่ะ อีนางก็อยาก อยากไปนำอยู่อยากไปซอยเลา เลาว่าเออพ่อใหญ่บอกว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเลาไปเองคนเดียวว่าซั้น เลาไปมื้อนี้แล้วก็สิกลับมื้ออื่น มันบ่แม่นใกล้ๆเดะพี่น้องขับรถห้าชั่วโมงขับขึ้นเขานำเดะ แล้วก็เทิงเขานี่หิมะหลายเดะ <coughs> ซ่างเลาเถาะ สองทุ่มแล้วเดี๋ยวจักหน่อยอีนางก็สิเข้านอนหาหยังแซ่บแซ่บกินก่อนพี่น้อง แซ่บแซ่บนี่เงาะกระป๋องอีนางกินเงาะกระป๋องก่อน <laughs> กินแต่แนวหวานหวานเนาะ โอ้ กินเงาะกระป๋องก่อนแล้วเดี๋ยวสิไปนอนจักหน่อยหนึ่งนี่ กินหวานหวานเย็นเย็นอืม อืมแซ่บคือเก่าอืมโอ้ยชื่นใจพี่น้องอืมพอละอืมอืมหาหลับหานอนกันดีกว่า มื้ออื่นเช้าตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานคือเก่า